ครับ สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ ช่องผมก็คือทำง่ายให้ยากชาแนลนะครับ ก็ วันนี้จะมา ทำการ แก้ไขดัดแปลงครับ น๊อตถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ของรถไถฟอร์ด 5,000 ครับ ก็คือผม อย่างที่บอกครับ ผมชอบทำอะไรเองครับ ทุกอย่างครับ เน้นประหยัด ประหยัดตังค์ครับ ตังค์ไม่ค่อยมี แล้วก็ชอบทำเองด้วยครับ ก็ วันนี้มาพูดถึงเรื่องการ แก้ไขครับ น๊อตถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ปกติผมก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องเองอยู่แล้วครับ คันนี้ ใช้เองถ่ายเอง โอเคครับ แล้วถ้าใครถ่ายน้ำมันเครื่องรถไถเองครับ หรือว่าทำอะไรเองครับ ก็จะเจอปัญหาครับว่าตัวเองเจอปัญหาอะไร แล้วก็ สิ่งที่ผมเจอครับของคันนี้ ก็ หัวน็อตครับ เหลี่ยมหายครับ หัวน็อตถ่าย เบอร์ 24ครับ เหลี่ยมหาย ต้องบอกก่อนครับว่ารถคันนี้เป็นรถกรุงศรีครับ ใช้กัน 7-8 คน ถือว่า พังมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว อึดไหมอ่ะ โห 40 กว่าปีแล้วอ่ะ ผมเกิดมาก็เจอมันเลยครับ แต่ว่ามีใครหลายคนก็พูดนะว่ามันซ่อมขึ้นง่ายเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก พ่อผมบอกว่า คนชงกาแฟชงโอวัลตินก็ซ่อมได้ครับ ว่ามันไม่ซับซ้อนเป็นระบบ mechanic อัตโนมัติโดย mechanic ด้วยแรงเฉื่อย ไม่ใช่ระบบที่ใช้ไฟฟ้า ระบบ common rail อะไรพวกนั้นนะครับ ไม่อาศัย พลังงานไฟฟ้าอะไรครับ เป็นระบบ mechanic ล้วนๆครับ ดูดอัดระเบิดคาย แล้วมันทนด้วยนะผมว่า ซ่อมง่าย ซ่อมเองก็ได้ครับ ใครมีรถเองก็ใช้ไปครับ ทำไปถามเข้าไปอะไรแล้วไม่รู้ เดี๋ยวก็รู้เองครับ คันนี้ก็พังมาหมดแล้วครับ ตั้งแต่ หัวรถยันท้ายรถคงจะทำไปหลายอย่างแล้วครับ หลายพ่อผมใช้อยู่ ก็โอเคครับ วันนี้ก็ เข้าเรื่องเลย คือ ปัญหาที่ผมเจอคือน็อตถ่าย น้ำมันเครื่องครับ เหลี่ยมมันเสียครับ เหลี่ยมมันเสีย เหลี่ยมมันเยิน โอ้ยโอเคครับ ขอโทษทีครับ ที่ต้องพอดไว้เมื่อกี้ มีคนเรียกครับ ก็เลยต้องพอดไว้ ก็คือน็อตเดิมที่มันมาเนี่ยครับ ก็คือที่ผมสังเกตเห็นนะคือถ่ายเองจะรู้ครับมันเป็นเบอร์24แล้วหัวมันบางครับ ประมาณ7มิลเองมั้ง ความหนาของหัว อันนี้ผมเอาเป็นตัวอย่างเนาะ ความหนาตรงเนี้ย7มิลเอง มันทำให้เวลาเรา ใช้ประแจขันนะมันขันไม่ถนัดอะของเดิมนะครับ ประมาณ5มิลหรือ7มิลนะครับ ที่ผมจำไม่ผิด เพราะว่าผมเป็นคนถ่ายเองแล้วมันรูดขันแล้วก็รูด เรียกว่าขันมือเดียวไม่ได้เลยครับ ต้องประคอง2มือครับ ขนาดใช้บล็อกขันยังหลุดเลยครับ เนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมของเดิมๆเขาทำมาหัวบางแท้ ทำมาบางเพื่ออะไร ก็คือเหลี่ยมมันรูดนะครับ มีอยู่2อย่างที่ผมคิดไว้ก็คือ ที่เป็นสาเหตุของการ เหลี่ยมรูดก็คือใช้ประแจไม่ถูกประเภทครับ รถนิบรถกรุงศรีด้วยครับ หลายมือก็ประแจเลื่อนมั่ง ถอดประแจเลื่อนถอดผมไม่เห็นด้วยเลย ถ้าผมถ่ายเองก็จะเป็นประแจบล็อกครับ6 point คือ6เหลี่ยม มันจะเข้าเหลี่ยมมันพอดีครับ ไม่รูดครับ อย่างที่2ก็คือทำมาบางเกินครับ5มิล7มิลเอง มันบางเกินไปอะ พื้นที่ในการรับเหลี่ยมรับแรงของบล็อกมันน้อยครับ ถ้าไม่ขนานจริงๆ ถ้าเกิดเราไม่ขนานประแจหรือขนาน ประแจบล็อกแบบนี้ครับ มันก็ จะหลุดครับ ผมก็เลย ไปหาหัวน็อตครับ แบบนี้ครับ เนาะเบอร์24ไปหาหัวน็อตแบบนี้มาครับ เบอร์24แล้วก็ เจียตรงนี้ครับ ให้เป็นมุม C นิดนึง คือเปิดมุม C ครับ เสาะร่องครับ พูดง่ายๆครับ เสาะร่องก่อน นี่ผมไม่ได้ทำให้ดูนะ เสาะร่องซะหน่อย แล้วก็ ประกบเข้าไปกับน็อตเดิมครับ สมมุติว่าฝั่งนี้เนาะ เป็นน็อตแคร้งเดิมนะครับ ที่มันบางมาก ผมก็ ตัดอันนี้ออกครับ ตัดหัวนี้ออก แล้วก็มาเชื่อมต่อแบบนี้เลยครับ ซึ่งพื้นที่ของผมมันก็จะเพิ่มขึ้น มันก็จะมีความหนาขึ้น ซึ่งผมวัดดูแล้วครับ หลังการเชื่อมต่อไปก็ มีความหนาประมาณ เซนครึ่งนะครับ15 มิล ซึ่งมันถูกใจผมมากเลย คือขันแบบขันได้เต็มที่ประแจเข้าได้ลึกพูดง่ายๆ จบครับ จบไปแล้ว บางคนก็ว่าอาจจะแบบเห็นแล้วแบบไม่เดิมไม่เดิม อ๋อไม่เป็นไรครับสำหรับผม ถ้าเดิมแล้วมันไม่ดีผมก็ขอโมแล้วกันเนาะผมใช้งานเองครับ ไม่ดีก็แก้ไขครับ ให้มันใช้งานได้ดีขึ้น ผมไม่ไปยึดติดอะไรครับ กับ ของเดิมถ้ามันไม่ดีก็แก้ไขทำให้มันดีขึ้นตอนนี้สบายแล้วครับขันถนัดด้วย จะเป็นประแจบล็อกหรือว่าแหวนข้างก็คือเข้าได้แบบเข้าได้เต็มอ่ะ เข้าได้โผล่เลยแหละ15 มิลเหลือๆ ผมก็ไม่เข้าใจว่าต้นตำรับทำไมมาทำมาบางแท้ โอเคครับผมก็จบ การรายงาน ไว้เพียงเท่านี้ครับไม่มีอะไรครับสำหรับคลิปนี้ ครับเดี๋ยวมีอะไรก็พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับ